คลิกครับผม อู้บะอุ้ย ไอ้เชี่ยภาพอย่างนี้เลยเหรอกดเข้าไปในฟารี่เอาเรียกการูมาชนกัน นี่สังโทริววิหกเหินไปหาร้อยแปดประการมาไฟเยอร์เบอร์สตาร์ สู้เข้าไป คารูฟันเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับอยู่กับเรื่องของเกมชื่อว่า Pirate Unlimited Adventure นะครับ อันนี้คือผมก็เจอในคือแบบมันยิง ad มาแล้วก็มาเจอนะครับเป็นแบบเป็นคิสรุกำลังต่อสู้เลย คิสรุกำลังดวลเลยนะทุกคนนะ คิสรุกำลังแบบใส่กันเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมที่ผมโชว์ขึ้นรูปให้ดูอ่ะเนี่ยคือคิสรุกำลังแบบต่อสู้แบบ turn-based ผมก็มองว่าแม่งไงนี่เอา clickbait แต่ว่าแม่งแบบแม่งไม่น่าจะแบบไม่น่าจะใช่ของจริงอ่ะน่าจะเป็น clickbait แล้วเข้ามากลายเป็นแบบว่าตัวอื่นที่ไม่ใช่วันพีซหรือเปล่า ที่คิดในใจตอนนั้นนะครับผมนะแล้วก็มีพี่ชายผมนะครับพี่เขาทักมาอีกทักมาแล้วแคปภาพไปดูเลยบอกว่าเนี่ยเป็นเกมแนวอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยผมก็เลยว่าไหนมาลองทำเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคมาทำการเริ่มกันดีกว่านะคือเพลงเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะลองฟังเสียง โอ้โหไม่น่ารอดนี่ถ้ากูเปิดไปโอเคกูเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำการเปิดเพลงนะตอนนี้คือผมปิดไฟมืดเพราะว่าแฟนผมหลับอยู่นะฮะ
No.
ผมก็เลยมาทำมืดๆแบบนี้ชอปเปอร์บอกว่าทำยินดีต้อนรับนะครับผม มาร้านเหล้ากันเลยมาถึงก็คือล่อเปิดถังเบียร์กันเลย บาดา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 ไอ้โคบี้มา ได้เจ้าโคบี้มาหนึ่งตัวนะครับผมนะนี่โคบี้มาแล้วก็เกมคน limited นะครับผมนะโอเคใช้ฟรีไปบาดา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 เนฟาตาลีวีวีในร่างมิสเวนเดย์นะครับอันนี้ โอเคมาตัวต่อมามีอีกไหมไม่มีแล้วหรอคือไปรอบนี้คือบวกเลยใช่ไหมเอาลูกเรือพาลูกเรือไปผจญภัยได้เลยช้อปปี้บอกงานช็อปเปอร์นะครับผมนะ ไปกำลังแรกก็คือกำลังช่วยโซโลนะครับผมคือเจ๋งตรงที่แม่งเป็นภาษาไทยนะแล้วแบบว่าภาพแม่งโคตรเท่เลยเห็นปะเห็นไอ้หอยทากเมื่อกี้บดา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 บคือภาพแม่งโคตรเท่นะครับผมนะโอเคกดท้าทายไปนะครับ นี่คลิกเข้าไปใช้ลูฟี่โคบี้แล้วก็เนฟอตารีวีวีเข้ามายืนแบบเป็น turn-based นะครับผมนะ แนว turn-based อีกแล้วเหรอ นะผมกูเข็ดกับเกมวังปังแมชมานี่ลิกะพี่ชายคะพี่ไม่ได้กินอะไรเลยเหรอฉันไม่หิวไปให้พ้นโซโลพูดไปอย่างนั้นก็เพราะว่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงเด็กเปรตนี่นะครับผมนะแต่เฮียในเด็กเปรตกว่านะครับผมอีเฮมโป้เนี่ยครับผมแม่งเอาข้าวปั้นที่เด็กทำมาให้โซโลโยนทิ้งเหยียบไอ้ห่านะผมแกอีกแล้วเหรอแกไม่มีอย่างอื่นทำแล้วสินะไอ้โซโลถามกับผมนะฉันจะแก้เชือกให้นายและนายก็มาร่วมทีมกับฉันฉันกำลังหาสมาชิกลูกเรือโจรสลัดของฉันอยู่ ฉันขอปฏิเสธโจรสลัดเป็นพวกเลวฉันไม่เข้ากับพวกนายหรอกครับผมนะมันสำคัญละนายเองก็เป็นนักล่าค่าหัวมีชื่อเสียงว่าอย่างนี้นะครับผมนะไปดูกันในการ์ตูนเราเองแล้วกันนะครับ เป็นแนว turn-based นะผมไม่ทำอะไรนะปล่อยนะโอ้โหแม่งใช้ pistol กันก่อนเลยมาถึงก็คือ pistol อ่ะหมัดปืนกันนะครับหมัดปืนไรเฟิลก่อนทักษะ ultimate พร้อมแล้วแตะที่ไอคอนเพื่อไล่ทักษะโอเคคลิกครับผม โอ้โหบะโอ้ย ไอเชี่ยภาพอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยแบบเป็นภาพแบบนี้เลยเหรอ พลังแห่งถูพื้นนะพลังแห่งถูพื้นเตรียมตอนนี้แหละโจมตีไปอีกกดเข้าไปเนฟารีเอาเรียกการูประชนกัน การูชนกันเต็มโอ้โหโจมตีโดนเรา600ถ้ากดใช้โซโล่อะเป็นไงโอ้โหดูดิขนาดแค่ทหารยิงอ่ะแค่ทหารยิงมันก็อลังการ นี่สังโทริววิหกเหินไปหา108ประการนี่ครับผมเรียบร้อยครับหยัดหน้าเข้าไปโอ้โหจบเลยเฮ้ยเจ๋งมาก โซโลมาโซโลมาได้ถังหนึ่งถังนะครับ ถังในการแบบถังลำบ้านนะครับผมถังร้านโคมากิโนะ ถ้าหากว่าได้ถังมา10อันเนี่ยรู้สึกจะมาเปิดได้นะครับเหมือนแบบเกมทั่วไปบางทีเขาแจกบางเกมก็ไม่แจกบางเกมมันก็ต้องเติมนะครับผมนะจากที่เล่นมาหลายๆเกมนะ5-6เกม7-8เกม90เกมนะครับผม เอาดาบให้ฉันเอาดาบให้ฉันเจอกับมอร์แกนรอบนี้แน่นอนนะไอ้มอร์แกนมือขวานี่ถ้าโซโลได้คาบดาบเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะวิชา3ดาบครับผมสังโทริวนะครับไม่ว่าอย่างไงหลังอย่างนี้ฉันจะเป็นลูกเรือของนายนะเห็นไหม โคตรเจ๋งเลยโคตรเจ๋งเลยนะครับผมนะมาโซโลเป็นผู้ช่วยเราด้านล่างขวาตอนนี้นะครับผมนะเอาสิ ฟังก์ชันต่อสู้อัตโนมัติอ๋อกด auto ได้แล้วก็เพิ่มความเร็วได้นะครับผมนี่มัส pistol กันเข้าไปครับผมนะ pistol กันเข้าไปครับผมนะนี่ถูพื้นเข้าไปมอร์แกนมาคูณ2เลย กาลูสกิงสกิงสกิง กอโมกาโมนาสิบกระเดบาโอ้โหโคตรเจ๋งเลย คือเจ๋งจัดอะนะครับผมนะนี่คืออะไรตรงนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรตรงนี้ กดเพื่ออะไรนะอ๋อให้เหมือนดูว่าดูแบบ replay ดู skill หรือเปล่ากดดูได้อันนี้ไม่ได้ถังเห็นไหม เอาโอเคตั้งชื่อก่อนนะผมนะ Paedudnam ครับผมนะ โอเค Paedudnam มาแล้วยืนยันไปเลยนะครับผมย้อนกลับไปแม่งไม่ได้ถังลำว่ะ อยากได้ถังว่ะ US ครับผมนะนี่โจมตีแถวหน้าอ๋อมันจะมีบอกแต่ละตัวว่าโจมตีแถวไหนแถวไหนอะไรยังไงใช้ skill อะไรยังไงเว้ยเมือง Orange นะครับผมนะลูกเรือนะครับอันนี้ skill ลูกเรือแน่นอนอันเนี้ยแน่นอนเป็น basic แต่คือภาพมันสวยมากนะครับผมนะภาพมันสวยมากอันนี้จริงยอมรับเลย นะครับเป็นเกมแนวที่ผมเหมือนผมเคยเล่นแหละนะครับผมแต่ว่าภาพแม่งสวยกว่าก่อนหน้านี้ที่ทำวันพีไปนะครับภาพแม่งสวยจัดเลยนะครับผมนะภาพสวยจัดเลย อันนี้ต้องยอมรับเลย นะครับคล้ายๆกับวันพันแมนนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่เล่นวันพันแมนผมไปเล่น Hunter X Hunter มาก่อนนะครับผมนะไอ้ Hunter เนี่ยไอ้เกม Hunter ความจริงแม่งไม่ได้ชื่อ Hunter Hunter ไม่ชื่อ Hunter อะไรสักอย่างแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็น Hunter Hunter นะครับผมนะ แล้วทีนี้วันพันแมนก็มาเปิดนะครับแม่งเหมือน Hunter Hunter เลยวันพันแมนเปิดนะครับตอนวันพันแมนเปิดเหมือนแบบ Hunter Hunter ไม่รู้เจ้าเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยมึงเอาแบบเอามาจากไหนวะเนี่ยโกมุโนยัดเข้าไปครับผมนะนะครับทุกโคตรเจ๋งเลยนะครับอันนี้ก็แบบแนวนั้นเลยแต่ว่าเป็นแนวแบบ ยืนหน้าหลังเนี่ยภาพสวยๆนะครับนี่ครับผมถ้าหากว่าเป็นวันพันแมนยืนซ้ายขวาอันนี้ยืนแบบเฉียงๆนิดนึงซ้ายขวาเฉียงๆจะดูเท่หน่อยนะครับผมนะเหมือนเกมแอตแลนติก้าที่เคยเล่นสมัยเด็กนะครับทางเอเชียซอฟมาเปิดตอนนั้นโอ้โหคิดถึงเลยนะแอตแลนติก้าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย turn-based แนวเนี้ยนะครับนี่อ่ะลูกเรือมาครับผมนะโอเคอัปเกรดไปครับ ก็เป็น basic นะแบบเป็น basic ที่เขาสอนนะก็เจ๋งดีนะแบบ เราก็เลื่อนขั้นถ้าหากว่าอัพหนังสือเสร็จก็ได้เลื่อนขั้นนะครับผมนะโอเคกลายเป็นลูฟี่เด็กถูพื้นเป็นลูกศิษย์อ้าวชิบหายงงเลย <laughs> เด็กถูพื้นกูกลายเป็นลูกศิษย์เฉยเลยครับงงละตอนนี้บาซูก้าอ๋ออัพเวอร์ skill ได้นะ ครับจังหวะโจมตีศัตรูทั้งหมด3ครั้งแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย208ของ Attack นะครับผมนะ เข้าใจชาร์จใหม่นะครับผมนะโอเคถ้าเติมอันนี้นะครับจะได้เป็นโซโลมานะครับเติม 4.99 ดอลลาร์นะครับผมประมาณ150นี่ได้เป็นดาบ ดาบวาโดอิจิมันจิชิ้นส่วนนะครับเติมเป็น600นะครับผมจะได้เป็นเหล้าลำคลาสสิกนะรับประกันเพื่อลูกเรือระดับ S นะครับผมโอเคเราเติมอันนี้ไปก่อนแล้วกันเบาๆไปนะครับ30 บาทพอนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับผมนะมีฮอกตาเยอะระดับ S เกณฑ์คนจำกัด7เทพจะสลับ DPS และฆ่าทิ้งทันทีนะครับผมนะ งงๆนะไหนลองดูสิ ตาเหี่ยวก็คือต้องมี60 60เหรอ One Piece เนี่ยสแตม One Piece เหรอครับเทียน One Piece สแตมนะครับผมนะโอเค และเสบียงอันนี้ล่ะต้องใช้500เพชรในการแลกสแตมนะครับอันนี้ใช้สแตม18อันเพื่อแลก1ชิ้นส่วนเอ้ยเชี่ย60ชิ้นส่วนนะครับผมนะกูไม่ตายหาแล้ววะ โอ้60ชิ้นส่วนอ๋อมันต้องให้แลกได้เยอะมันให้แลกได้เยอะแต่แม่งโคตรเหนื่อยเลยแลกทีเดียว นะท้าทายโบอานะครับเพื่อที่จะรับนะครับโอเค มามันให้เติมเอาโซโลใช่ไหม อันนี้เกณฑ์คน limited คืออะไรนะกดเข้าไปดิกดไม่ได้วะอ๋อกดร้านเหล้าโอเค ในร้านเหล้าก็จะมี S 70 ชั่วโมงนับถอยหลังนะครับผมตอนนี้แสดงตัวอย่างนี้ก็คือเป็นโปรตุกัส BS ครับผู้บัญชาการ กองที่2ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผมผู้ใช้ ผลไม้ไฟเมละนั่นเองนะครับที่มีโอเคอันนี้คือเหล้าลำชั้นดีเรายังไม่มีเลยนะครับเหล้าลำชั้นดีแม่งมี0อันนะครับถ้าใช้ก็คือใช้เป็น200เพชรแทนในการเปิดแพ็คนะครับแล้วก็ ในแพ็ค S ล่ะมันจะมีอะไรบ้างนะครับมีตัวอะไรบ้างเราจะรู้ได้ยังไงนะครับแพ็คอ๋ออันนี้คือแพ็คถ้าหากว่าเติมใช้ 1,600 เพชรนะครับจะได้เป็นลำ10 อันนะครับโอ้แพงอยู่นะ super pack ของขวัญ Carnival Server แพ็คเหลือแค่2แพ็คเท่านั้นนะอีเวนต์ครั้งเดียวเท่านั้น2อีเวนต์มีจำกัดเวลาร้านเหล้า2เท่านะครับ ร้านค้าพวกนี้เนี่ยเหล้าลำนะครับเหล้าลำมาอีกนะครับโอเค นะแล้วก็ร้านขายของชำนะครับจะมีเป็นพวก ลำบ้านๆนะลำบ้านๆอันนี้เป็นร้านคนมากิโดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแม่งมีไปแลบไปแลบไปแลบด้วยนะครับรอตื่น อ๋อนี่เล่าลำอันนี้ทหารลูกเรือนะครับ ได้ทหารลูกเรือ A ถึง S นะครับแต่ถ้าเนี้ยเป็น C ถึง S ขึ้นไปส่วนธรรมดาแม่งไม่ได้ถึง S นะได้แค่ C ถึง B นะครับโอเคพอเข้าใจแต่ทีนี้จะดูยังไงว่า ในแพ็คนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับในแพ็คนี้มีตัวอะไรบ้างกูจะดูยังไงแค่ตรงนี้แหละปัญหากูเลยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่า มีตัวละครอะไรบ้างวะ ไปดูที่ลูกเรือดิ แล้วก็ นี่ไงชิ้นส่วนโอเคนี่ไงมีคิสรุ SS ออก SS เหมือนจะยังไม่มานะแล้วก็มีอาคิจิเอเนลแชงคูสนะเจ๋งมากโอ้โหภาพสวยมากไอ้เชี่ย ภาพคมสัตว์เลยอ่ะหูหนวดขาว เชี่ยขนลุกเลยโอ้โหภาพมันเงาจัดนะครับ แล้วเป็นเสือกเป็นภาษาไทยได้ไงเลนลี่ ต้องมีนะเนี่ยใครยุดช่างแม่งนะครับผมนะนี่แฮนค็อกครับผมนะโอเคนะครับคิดนะครับจินเบรนะครับผมนะนี่เซนโทมาลึครับผมนะ ชายผู้ปากแข็งมากที่สุดในโลกใช่ไหมนะโซโลนิเวอร์ครับผมทูเยสกิปโลกใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็บรูคครับผมนะโลกใหม่โมเรียนะครับผมนะรอไนแมร์ลูฟี่ อีวานคอฟนะนี่ที่เขาเรียกครับผมนะไดมอนด์โจสนะครับโปรกัส DS นะครับผมนะแล้วก็ลุจิ CP9 นะครับ บาโซนะบาโซโลมิลคุมะนะครับผมนะมีฮอกตาเหี่ยวนะอันนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกอันดับหนึ่งของโลกวันพีชฮอกโคไดพี่เคนั่นเองนะครับผมนะ หรือว่ามิสโซซีโร่นะเซอร์คอกโคไดนะครับมันโก้นะครับมัชแลนด์นะครับหรือว่าเปโรนานี่โกปินเซสเปโรนาครับผมนะเจ้าเทียนมิสทรีนะครับแล้วก็นามินะครับผมนามิก็คือมันมีเป็นผู้ช่วยเราแล้วอยู่แค่ rank A เองนะไอพวกนี้คือ rank A ลงมาส่วนมาเจแลนเป็น rank S ขึ้นไปหมดนะครับแล้วก็มิสทรูนะมิสทรูนะครับผมนะมิสทรูบอนเคอุซบอัสซาลัมนะครับผมนะชอปเปอร์โรบินคาคุนะครับสโมเกอร์มีด็อกเตอร์ฮอกแบ็กด้วยนะด็อกเตอร์ฮอกแบ็กนะครับผมนะแฟรงกี้ซูเปอร์นะ แคลิเฟอร์นะครับผมนะใช้ฟองสบู่นะครับซันจิหูริวมะไอ้เหี้ยอยากได้เหี้ย ชอบมากนะครับผมนะทาชิมิทาชิกินะครับมิสุวันนะใบเลื่อยเหล็กนะครับผมนะโซโลบากี้นะครับผมนะอ๋อตัวละครโอ้โหกูโคตรเกลียดแม่งเลยเหี้ยสแปนดัมเสือกมีแม่งเกลียดแม่งชิบหายนะปาลูนะครับผมนะดูเร่านะดูเร่าตัวนี้ตัวอะไรผมลืมละเฮ้ยผมลืมตัวนี้ ดูว่าวคือตัวอะไรอ่ะ ใช่เอซันจิเตะหน้าปะใช่คนที่ซันจิเตะหน้าปะผมลืมนะขออภัยด้วยเมนบอกหน่อยแล้วกัน วีวีเนี่ยฟัสรีวีวีดอนคลิกนะครับผมนะมอร์แกรนนะครับผมนะเฮ้ยมีวานเชด้วยเหรอเป็นพ่อครัวนะครับพ่อครัวบะหมี่ <laughs> พ่อครัวบะหมี่ที่สู้กับซันจิบนเรือนะครับตอนที่ไป NS Lobby กูชอบแม่งปั่นชิบหายเลยเฮียเนี่ยนะครับเผ่ามังกรฟ้าไอ้เฮียเสือกมีมึงไง เสือกมีมึงไอ้เฮีย ไอ้เผ่ามังกรฟ้าเฮียไอ้สัส กูอยากให้ลูฟี่ปล่อยปากมันนะครับผมจริงๆหลายๆคนถามว่าผมชอบฉากไหนที่สุดในวันพีซคือฉากที่ไอ้เฮียเนี่ยโดนต่อยเนี่ยผมชอบที่สุดนะขออภัยในคำหยาบด้วยนี่กับตันคุโระนะครับผมนะนี่เป็นอดีตที่ผมเคยคลั่งไคล้มากๆนะคลั่งไคล้กับตันคุโระมากๆครับผมนะแต่ตั้งแต่ภาค ADN Lobby มานี่กับตันคุโระดูกากไปเลยครับผมนะไอสัตว์ร้อนไปชีพกูดูสะทุนหมาไปเลยตั้งแต่แม่งมีแบบว่าเคลื่อนย้ายพริบตาเหี้ยอะไรโอ้โหมึงมีโซมีอะไรกันมึงโกงมากกับตันคุโระกูแบบ ไม่รู้ป่านนี้จะยังไงแล้วเนี่ยกูคิดถึงพ่อกูเหลือเกินเนี่ยนะครับผมนะดิจังโก้บลูคนะครับผมนะโอ้ยเชี่ยมัน เจ๋งอ่ะเนี่ยแต่ละตัวก็จะบอกอ่ะเป็นผู้ป้องกันสายป้องกันนะครับผมรายละเอียดก็จะมีบอกเห็นไหมว่ามีใบมีดสังหารนะครับท่าเจาะสว่านนะครับเห็นไหม นักฆ่าอันนี้เหมือนเป็น passive นะทักษะติดตัวเห็นไหมนี่คือทักษะที่ตื่นขึ้นนะก็คือแมงมุมถ้าแมงมุมก็คือแบ่งปันความเสียหายได้รับโดยเพื่อนลูกเรือที่มี HP ต่ำสุดความเสียหายที่แบ่งปันจะลดลงอ๋อ คือแบบว่ามากันไงกันเพื่อนอะไรเงี้ยนะน่าจะเป็นการกันเพื่อนนะครับผมเนี่ยรายละเอียดต่างๆก็ ถ้าสนใจอยากให้ผมเปิดให้ดูก็เดี๋ยวเผื่อมาทำให้นะครับแต่ว่าขั้นแรกคุณเติมเอาโซโลก่อนแล้วกันนะคุณต้องเติมก่อนใช่ไหมเนี่ยแม่30 บาทนะครับโอ้นี่ไงเจอแล้วแพ็คโอ้โหแพ็คแห่งการเสียตังค์ชิบหายไวเว้งนะครับผมนะ โอ้ย มันให้กูเสียตังค์อีกแล้วทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมโถงห้องโถงการฝึกพิเศษต่างๆนานานะครับพวกนี้อ๋อก็ฝึกกันได้ของมีมารับของมีมารับอะไรด้วยนะครับผมโอเคอันนี้คือประวัติเป็นการแบบเหมือนเก็บสะสมกลุ่มหมวกฟางให้ครบนะครับก็คือตอนนี้เรามีแค่ลูฟี่ตัวเดียวนะครับผมเนี่ยถ้าหากเราได้ครบทุกตัว9คนเนี่ยก็จะได้เป็นอันนี้มาเพชร 2,000 ด้วยนะครับแต่ก็คือต้องเปิดให้ครบประมาณนั้นนะถ้าไม่แน่ใจนะครับถ้าจะไม่ผิดนะเพราะเกม w o r Yard มันก็มีแนวนี้เหมือนกันนะที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ นะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับ อีเวนต์เป็นอู้ถ้าหากว่าอันดับหนึ่งได้มันโก้เลยเหรอฟินมัลโก้เลยเหรอชี้สุดจัดนะครับผมนะ เจ๋งมากครับยินดีกับคนที่อันดับหนึ่งด้วยแล้วกันครับไม่แข่งกับใครแล้วกันกู <laughs> นะครับ แต่เพื่อรับโอเคได้เครดิตฟรีอันนี้ได้อะไรครับ test การเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยพวกนี้ก็ น้องๆพี่ๆที่เล่นอยู่อ่ะมันมีอะไรให้ทำเยอะค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ใช่ว่าแค่เยอะหรอกแม่งเยอะมากด้วยแหละ อันนี้ได้เซนเตอร์มาลึนะครับเซนเตอร์มาลึก็คือ ทำพวกนี้นะครับใช้เหล้าชั้นดีนะทำ quest พวกนี้ใช้เหล้าชั้นดี100 ครั้งอะไรอย่างนี้ เลื่อนขั้นมานะครับอ๋อรับของได้อันนี้ให้ทำอะไร เลื่อนขั้นเป็นลูกเรือนะผู้นำ1ตัวนะครับแล้วก็มีเพื่อนลูกเรือ4ดาวอีก1ตัว2ตัว3ตัวโอเคไม่ยากนะไม่ยาก เล่นแบบไม่ยากนะเล่นแบบเพลินๆแล้วกูจะเติมโซโลยังไงเนี่ยนี่ไงโอเคกูต้องเติมใช่ไหมมา0 จุด เท่าไหร่ <laughs> เติมถูกสุดอ่ะอันนั้นอ่ะ 0.099 อะไรเนี่ยนะผมอ่ะ 0.99 อยู่ไหนนี่ไงนี่ไงเจอละ <laughs> เติมแบบถูกสุดนะครับผมนะโอ้โหแม่งมีให้เลือกงี้เลย ไอเชีย Google Pay ดิครับรออะไรอ่ะโอเคซื้อไป นะครับทำการซื้อเลยนะครับอันนี้ โซโลมาก่อน เอาโซโลมาประเดิมแม่งเจ๋งมากคือแบบแม่งมีตัวละครแบบว่า เชี่ยแม่งน่าเล่นเลยอะเอาง่ายๆนะแต่ดูรูปทรงแล้วผมไม่กล้ามาเล่นเหมือนกันนะไม่กล้าจะเข้ามาสิงเต็มตัวนะพูดไปก่อน เผื่อใครแบบว่าพี่แป๊ะเดี๋ยวมาเล่นเกมนี้อีกอะไรเงี้ยผมก็แบบกลัว ว่าจะไม่ได้มาเล่นตลอดนะครับผมนะต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยถ้าหากว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์บ่อยๆนะกับเกมเนี้ยนะครับเพราะว่า main หลักของผมก็คือเป็น One Piece Pirate Rush เนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำด้วยช่วงนี้นะไอ้หนวดดำหนวดดำนี่ยังไม่ทำเลยไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่ารับมาก่อนโอเคคือได้เป็นโรลาโซโลมานะครับโรลาโซโลแล้วก็ลำ5อันเนี่ยคือความพิเศษของมันนะครับผม กูรู้สึกยินดีกูได้ลำ5อัน <laughs> นะเพิ่มเวลอันนี้มาEXP มาอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่านะ Bounty Plus คล้ายๆ Bounty Plus Battle Plus นะครับผมนะ อีเวนต์ต่างๆนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์จะได้อยู่แล้วนะครับผมนะช่างมันความผูกพันเหรออ๋ออันนี้คือต้องมีคาคูเหรอโอ้ถ้ามีคาคูพวกนี้ก็คือเป็น combo นะถ้าได้มาก็เป็น combo เนี่ยลูฟี่ คาคูบวก attack 50ถ้าตายเดี่ยวนะครับแล้วก็กับพวกมอร์แกแล้วก็ทาชิงิเนี่ยก็จะได้เป็น attack 1% แต่ผมว่า attack 1% น่าจะดีกว่า50หรือเปล่าถ้าหากว่า attack มัน 11,000 เนี่ยมัน 1% มันบวกมากกว่า50อยู่แล้ว นะครับประมาณนั้นนะโอเคเติบโตตรงนี้นะครับการเติบโตอ๋อนี่ไงเปิดการใช้งานไปเลยเลื่อนไปเลยเรียบร้อยเลื่อนขั้นไปเลยครับนี่ไง จากเด็กถูพื้นกลายเป็นลูกศิษย์ <laughs> นะทักษะนะครับผมนะก็อัพไปนะครับผมนะอัพให้โซโล่ไปเราอัพเป็นท่าลาโชมงเหรอ ท่าอะไรลาโชมงครับแล้วก็วิหกเหินวิหกเทพเหินไปหา108ประการนะครับดาบปิดชีพนะครับผมนะ อันนี้อ่ะไปลองดูสิเดี๋ยวกูลองดูโซโล่กูหน่อยว่าจะเท่ขนาดไหนวะ ดูลูกพี่กูหน่อยนะครับเขาเรียกลูกรักอาจารย์โอดะนะครับลูกรักอาจารย์โอดะนะครับนี่โอเคกดเริ่มต้นเลยนะครับผม ยังมีที่ว่างสำหรับเข้าได้โอเคงั้นเอาวีวีเข้าไป อ๋อก็คือเป็นตัวช่วยนะวีวีเข้ามาเป็นตัวช่วยของลูฟี่อันนี้โอ้ต้องหาตัวช่วยอีกนะตัว sup ของแต่ละตัวละครนะครับ มีใครอยู่บนทางลาดชั้นนู่นไอ้นี่ตาดีมีจังโก้กูนะครับผมนะไอ้ใช้กงจักรนะครับผมนะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวตรงนี้นะครับผมนะนี่มา ดวลกันหน่อยครับเออหูโดนทุบลูฟี่กูโดนทุบครับผมนะนี่แน่ครับผมนะเอาสิเอาสิโซโลกูมาแล้วโซโลกูจะมาแล้วพลังแห่งโซโล ไปลาโชมงครับผมนะวิหกเหินไปหา108ประการซัดเข้าไปโอ้ ทีเดียวขี้กันจำเปรครับผมนะบอสมาครับผมนะบอสมาเหรอกูบาซูก้ายัดไปดิครับผม เสียบกะลีป้าไม่ตายครับผมไม่เป็นไรโคบี้ถูพื้นแล้วก็อุซบมาไฟเยอร์เบอร์สตาร์ สูเข้าไปโอ้โห ตีทุบเข้าไปดิครับทุบเข้าไปดิครับเอามึงมันบอสมันสู้มันสู้ไอ้ยักษ์มึงสู้เหรอไอ้ยักษ์มึงสู้เหรอทุบดิครับ เอาดิฟันโอ้โหโซโลฟันคอขาด เฮ้ย นะครับมาถึงก็เติมไป30 บาทนะครับผมนะเบาๆพอ คลิปนี้เบาๆพอนะครับผมนะเก็บไว้เติมคลิปอื่นบ้างนะครับ ต้องพูดเลยนะโอเค คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันครั้งหน้า ครั้งนี้จากลาไปก่อนครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับเกมชื่อว่าอะไรเนี่ย Pirate Unlimited Adventure นะครับผมนะชื่อค่อนข้างยาวมากนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับหัว auto เลยครับผมนะมึงมา นั่นแหละ The Sword That Chicken Wing Chicken Wing โนนามาโนมินี่